เปิดยิ่งใหญ่ทวีกิจฉลองเปิดสาขาใหม่ทวีกิจสาขาเมืองลิงติดปั๊มน้ำมันคาเทค ฉลองเปิดสาขาใหม่ลดกระหน่ำถูกเหลือเชื่อพบกับสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเครื่องครัวเครื่องสแตนเลสเครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าพลาสติกสินค้าเบตเตอร์เลตวีแลนด์และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย สามสิบ มิถุนายนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ทวีกิจสาขาเมืองลิงติดปั๊มน้ำมันคาเทค ทวีกิจสาขาเมืองลิงนำขบวนสินค้ามาลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ร่วมฉลองเปิดสาขาใหม่ให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกหากันอย่างจุใจอาทิ น้ำมันปาล์มทับทิมหนึ่งลิตรปกติสี่สิบสองบาทลดเหลือสามสิบสองบาทซอสภูเขาทองฝาเขียวหกร้อยมลปกติสามสิบสามบาทลดเหลือสามสิบบาทแชมพูซันซิลและครีมนวดหัวปั๊มหกร้อยห้าสิบมลทุกสีปกติหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทลดเหลือเก้าสิบเก้าบาทยาสีฟันคอเกตซอลหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแพ็คคู่ทุกสูตรปกติหนึ่งร้อยสิบสามบาทลดเหลือแปดสิบห้าบาทโอโม่ซันชาย สามพัน กรัมปกติหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทลดเหลือเก้าสิบเก้าบาทครีมอาบน้ำโชกุถุงเติมห้าร้อยมลทุกสูตรยกเว้นสูตรฮอกไกโดเชอรี่และลาเวนเดอร์ปกติเก้าสิบห้าบาทลดเหลือสี่สิบแปดบาทผงซักฟอกเอเซนส์สีม่วง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กรัมปกติแปดสิบสองบาทลดเหลือสี่สิบเก้าบาทแอทแทกลิควิด สาม ดี Clean Action แปดร้อยมลและเจ็ดร้อยเจ็ดสิบมลซอฟแชมพูซอฟแดงและแมชชีนเจ็ดร้อยห้าสิบมลเจ็ดร้อยยี่สิบมลและหกร้อยห้าสิบมลราคาถุงละเจ็ดสิบเก้าบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งผ้าอนามัยลอรีเอซอฟแอนเซฟสลิมปีกสิบหกชิ้นแม็กซี่ไม่มีปีกยี่สิบชิ้นปกติสี่สิบสี่บาทลดเหลือยี่สิบเก้าบาทผ้าอ้อมกูลเฟรนกางเกงรุ่นซิมิจัมโบ้ไซส์ เอส ยี่สิบสี่ เอ็ม ยี่สิบสอง แอล สิบเก้า เอ็กซ์ แอล สิบหก เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สิบสี่ ชิ้นปกติหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทลดเหลือเก้าสิบเก้าบาทหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์ เอ คลาส หนึ่งจุดแปด ลิตรปกติสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทลดเหลือสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทพัดลมคัมรี่สิบสองนิ้วใบขุนปกติสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทลดเหลือสามร้อยยี่สิบเก้าบาทถังดำบวกฝาปิดยี่สิบสองลิตรปกติหนึ่งร้อยเก้าบาทลดเหลือหนึ่งร้อยบาท และพิเศษสุดร่วมฉลองเปิดสาขาใหม่เพียงท่านซื้อสินค้าครบห้าร้อยบาทรับฟรีกระมังเฮฮาจำนวนหนึ่งชิ้นเพียงท่านซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน บาทรับฟรีตะกร้าวงลีจำนวนหนึ่งชิ้นและเพียงท่านซื้อผลิตภัณฑ์บริษัทคาโอครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรับฟรีกระมังใบใหญ่ๆใบโตๆจำนวนหนึ่งชิ้นสินค้ามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยเฉพาะวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามวันเดียวเท่านั้น อย่าลืมร่วมฉลองเปิดสาขาใหม่พบสินค้าลดราคาสุดพิเศษมากมายทั้งถูกทั้งแถมมาก่อนเลือกซื้อก่อนมาก่อนคุ้มค่าก่อนสามสิบมิถุนายนถึงสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ทวีกิจสาขาเมืองลิงติดปั๊มน้ำมันคาเทค ทวีกิจสาขาเมืองลิงเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปทวีกิจสาขาเมืองลิงไม่ต้องไปไกลเราอยู่ใกล้รับใช้คุณทวีกิจสาขาเมืองลิงถูกทุกวันมั่นใจจ่ายน้อยกว่าแล้วพบกันนะครับ